สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้อยู่กับผมสมพาน สัตยวันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาเที่ยว Siam Premium Outlets Bangkok ครับ หรือว่า Siam Premium Outlets กรุงเทพครับ เขาบอกว่าเป็นพรีเมียม เป็นเอาท์เล็ตระดับพรีเมียมเลยนะครับ ของประเทศไทย เขาบอกว่าอาจจะเป็นที่เดียวเลยนะ ที่เป็นพรีเมียมระดับนี้ เนื่องจากมีแบรนด์ดังทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็แบรนด์ของไทยอ่ะแบรนด์ luxury แล้วก็แบรนด์ไทย แบรนด์อินเตอร์จะอยู่ที่นี่กัน เกือบทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ อยู่ติดมอเตอร์เวย์นะครับ นี่พอเข้ามาเราก็จะเจอ แบบนี้เลยกระเป๋าช้อปปิ้ง บรรยากาศรอบๆก็ เขายังเปิดไม่เต็มนะครับ เปิดอาจจะยังไม่ครบเท่าไหร่ เพิ่งเปิดได้ 65% มั่งเขาว่านะ จะเปิดเต็มจริงๆก็น่าจะปีหน้าครับ แต่เขาจะทยอยเปิดเรื่อยๆ นี่ครับ แบรนด์เนมดังดังทั่วโลกเลยนะครับ มาอยู่ที่นี่แล้ว เราไม่ต้องบินไปไกลครับ เห็นไหม นี่ระดับแบรนด์ ระดับโลกนะครับเนี่ย ทั้งนั้นเลย วันที่ผมมาวันนี้เป็นวันเสาร์ครับ ประมาณกลางเดือนกรกฎาคมยังไม่เปิดไม่ถึงเดือนเลยนะครับเนี่ย เปิดมาวันที่ 19 มิถุนายน 2563 แล้วเราก็มาเดินก่อน ยังไม่ถึงเดือนครับ เปิดมา แบรนด์ดังทั่วโลกจริงๆ ลองเดินดูมองดูรอบๆแล้วก็ เนาะ จอนี้สัมผัสได้นะครับ เราสามารถหาข้อมูลได้จากจอภาพนี้ สัมผัสได้เลย ค้นหาสถานที่แล้วก็ร้านค้าได้เลยครับ เดี๋ยวผมลองเดินดูรอบๆก่อน เพื่อนๆพี่ๆคนไหนก็ ดูตามผมเลยนะครับ เพราะว่าผมอาจจะบอกร้านได้ไม่หมดนะครับวันนี้ เนื่องจากร้านมีเยอะ นี่บรรยากาศของบ่ายๆของวันเสาร์ คนก็เยอะพอสมควรครับ ร้านอาหาร ร้านเครื่องสำอาง แบรนด์ระดับโลกครับ ราคาถูกครับ สำหรับพี่น้องชาวไทยนะครับ พรีเมียมเอาท์เล็ต มาเปิดให้บริการแล้วที่กิโลเมตรที่ 23 ครับ ทางหลวงหมายเลข 7 หรือว่ามอเตอร์เวย์นี่แหละ ออกทางออก 5 นะครับ ถ้าใครมาที่มอเตอร์เวย์ทางมอเตอร์เวย์ ดูภาพไปเลยนะครับ เพราะว่าผมอาจจะบรรยายชื่อร้านไม่ครบนะครับวันนี้ เนื่องจากร้านค้ามีเยอะมาก เห็นไหม คน นั่งอยู่ข้างนอกก็เยอะ แล้วก็อยู่ในร้านก็เยอะครับ ร้านดังๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมเดินดูรอบๆก่อนครับวันนี้ พาเพื่อนๆเดินดูรอบๆนะครับสำหรับ Siam Premium Outlets Bangkok นะครับ ที่ดูที่นั่งเขาก็ เก๋ไก๋ทีเดียว มีหลายรูปแบบมากที่นั่งเขา ออกแบบมาได้ดีมากครับ สำหรับทางเดินจะเป็นแบ่งเป็น2เท่าที่ผมเห็นนะประมาณ2ช่อง2ทางเดินนะครับ สามารถเดินทะลุกันได้แล้วก็เดินวน รอบได้เลย แล้วผมก็เดินวนไปวนมาแล้วผมก็ถ่ายคลิปอาจจะ ร้านค้าซ้ำบ้างหรือว่ายังไงก็ จะว่ากันนะครับวันนี้ เดินต่อไปครับ ตอนบ่ายแบบนี้อากาศอาจจะร้อนหน่อยนะครับ ถ้าร้อนก็ไม่ยากครับเดินเข้าไปในร้านค้านี่ก็เย็นแล้วครับแอร์เย็นสบาย ทุกร้านเลย หรือไม่ก็เข้าห้องน้ำก็ได้ห้องน้ำก็เย็นครับติดแอร์ครับห้องน้ำ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูห้องน้ำด้วย โอ้ยร้านค้าเยอะมากเลย เลือกไม่ถูกจริงนะเนี่ย แบรนด์ดังแบรนด์ดีทั่วโลกครับมาอยู่ที่นี่แล้ว Premium Outlets กรุงเทพ อยู่ที่อำเภอบางเสาธงมั้งอยู่อำเภอบางเสาธงครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มาทางด้านมอเตอร์เวย์ได้แล้วก็ออกทางออกที่5นี่ที่นั่งเขา ก็มีที่นั่งพักผ่อนเยอะครับ เปิดบริการแต่รู้สึกจะเป็น9นาฬิกานะครับ9นาฬิกาถึง3ทุ่ม ทุกวัน เนี่ยผมเสียดายไม่ได้อยู่ถึงช่วงเย็นๆ บางทีช่วงเย็นๆอาจจะมีไฟแล้วก็บรรยากาศดีๆ ให้ดูแบบ ที่เราไม่ได้เห็นก็ได้ ชาตรามือ ประจันหน้ากับสตาร์บัคเลยที่นี่เลยครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำพุนะแต่ตอนนี้เขายังไม่เปิด เนี่ยครับร้านแบบนี้จะยังไม่เปิดให้บริการนะครับ จะเป็นในเฟสต่อไป จะทยอยเปิดเรื่อยๆประมาณเดือนกันยาแล้วก็สิ้นปีแล้วก็ปี64ครับจะเปิดเต็มสูบเต็ม ระบบ เดี๋ยวผมเดินก่อน เดินแค่เดินอย่างเดียวก็เพลินแล้วครับ ออกแบบได้สวยมาก เขาบอกว่าออกแบบเป็นรูปโดนัทนะที่นี่ เดินแล้วก็เลือกซื้อสินค้าครับ เดินจนเหนื่อยก็ไม่เบื่อนะครับวันนี้ แม้ว่าอากาศจะร้อนแบบนี้ แต่ถ้าฝนตกนี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะ เรามาวันนี้เป็นวันที่อากาศแจ่มใสครับ ฝนไม่มี นี่ยังไม่เปิดครับ บอกจะเปิดเร็วๆนี้ นี่ที่นั่งเขาก็จะมีแบบเนี้ยให้นั่งพักผ่อนไป เป็นระยะระยะครับ เป็นไง แบรนด์ดัง แบรนด์ดีระดับโลกจริงครับ คนเยอะมากด้วย ที่นี่ฟรี Wi-Fi ครับ แล้วก็มีรถรับส่งฟรีจากสถานีมักกะสันนะครับ สถานีรถไฟฟ้า Airport Link MRT มาลงที่มักกะสัน แล้วก็ หรือว่าถ้าเป็น MRT ก็สถานีเพชรบุรีครับ จะมี shuttle bus รับมาที่นี่ วันละ 8 รอบครับ มาดู Premium Outlet กรุงเทพมูลค่าโครงการ 4,000 ล้านบาท แล้วก็แบรนด์ดังทั่วโลกมารวมกันที่นี่ครับ เป็น Outlet ระดับพรีเมียมครับ ของประเทศไทย มีที่นั่งแล้วก็ที่ให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยนะครับ ผมเห็นคนมันถ่ายรูปกันก็เยอะ แล้วก็ทางเข้าทางออกก็จะมีหลายทางครับ อันนี้เป็นทางเข้าที่มีตู้ ATM ทุกธนาคาร อยู่ที่นี่ จุดนี้น่าจะเป็นทางเข้าหลักครับ เพราะว่าจะมีประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีแผนผังของสถานที่ด้วยเมื่อสักครู่นี้ครับ นี่ครับ ตอนนี้แดดยังแรงอยู่เลยนะครับ บ่าย 4 โมง ของวันเสาร์ ผมก็นึกวันที่ยังไม่ออกเนี่ย วันนี้วันที่ 18 มั้ง 18 ครับ 18 กรกฎาคม 2563 คนก็มาถ่ายรูปเยอะครับ แล้วก็มาซื้อสินค้า ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะได้ไปมาซื้อของแพงครับ เพราะว่า ถึงจะเป็นแบรนด์ดังนะครับ ตอนนี้ลดราคาอยู่ครับ เนื่องจากเปิดใหม่ยังไม่ถึงเดือนนะครับ นี่เด็กๆก็มีที่ให้เล่นแบบนี้ ก็มีทั้งร้านถูกร้านแพงสลับกันไปอะครับ มาได้เลย มาเลือกดู มาเดินเล่นก็ได้ เพลินๆ มากินกาแฟอร่อยๆที่นี่ก็ได้ครับ ผมก็ตอนนี้คอเหมือนจะเสียงแหบเพราะว่ากินน้ำเย็นเข้าไปครับเนี่ยวันนี้ เดี๋ยวผมเดินเล่นก่อน พาเพื่อนๆพี่ๆเดินดูร้านค้าแล้วก็เดินดูบรรยากาศรอบๆไปด้วยครับ นี่ครับ สถานที่จัดได้สวยงาม มีมุมถ่ายรูปให้เยอะ สำหรับท่านที่จะมาช็อปของ Adidas Nike แบบนี้นะครับ อาจจะต้องเตรียมเวลาเผื่อด้วย เนื่องจาก Social Distancing นะครับ ไม่สามารถเข้าไปได้เยอะ ต้องมีการรอคิวอยู่ข้างนอกด้วยนะครับ แล้วที่นี่ก็จะมีศูนย์อาหารด้วยครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู แต่ตอนนี้เราขอเดินนิดนึงก่อน นี่บรรยากาศรอบๆนี่เป็นช็อป Adidas นะครับ อยู่ติดกันกับ Nike เลย นี่ครับ คนอาจจะต้องรอคิวอยู่ข้างนอกนานหน่อยนะครับ ผมเลยไม่ได้เข้าไปเลย เพราะว่าไม่มีเวลารอนะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวให้คนน้อยลงก่อน เดี๋ยวมาใหม่ครับ นี่คือศูนย์อาหารครับ Food Republic ก็จะมี Subway แล้วก็มี Amazon อยู่ที่นี่ด้วย Adidas กับ Nike อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ครับสำหรับในศูนย์อาหารนะครับนี่ ร้านอาหารก็มีหลายร้านพอสมควร ราคาเริ่มต้นก็ น่าจะ 60 บาท 70 บาทครับ ทานได้ วันนี้ผมกินไปก็ประมาณ100กว่าบาท อาจจะ กินเยอะหน่อยครับ <laughs> ประมาณ 200 ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับ ผมเข้ามาในร้าน น่าจะ Banana Outlet สินค้าจะมีลดราคาแบบนี้ไว้ ทุกร้านนะครับ เนื่องจากเขายังเปิดร้านใหม่อยู่นะครับ สำหรับลานจอดรถก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ที่จอดรถเยอะมาก รอบเลย แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ต้องห่วงเช่นกัน 3 ค่ายเลยครับ เอารถโมบายมาตั้งไว้ตรงนี้ เพื่อให้เพียงพอกับผู้ใช้บริการครับ เสริมกับ เสาหลักสัญญาณหลักอยู่แล้ว อันนี้มาจัดให้เฉพาะที่นี่เลย แล้วก็ที่จอดรถ 1,500 คันครับ รอบเลยครับ อ๋อผมลืมบอกไป สำหรับทางเข้าสามารถเข้าทางถนนหลวงแพ่งได้ด้วยนะครับ แถวๆทางลาดกระบังครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่อยู่ด้วยกันมากับผมสมพานสัจวันนะครับ ที่ Siam Premium Outlets Bangkok ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เจอกันใหม่โอกาสต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ